ใส่รองเท้า อย่าถอดไหมล่ะ อะไรอะลูก ตัวอะไร
น้อง ของน้อง
ของน้อง
เอามาคืนน้อง
ตลาดนั่นเขาคือ 40 45 50 ขึ้นน่ะ ตามราคา
ใส่เฮา
เนี่ย
ตลาดไง
ถั่วน่ะ
นี่ในเพจเขาเลย
25 บาทจ้า กุดจาบ
ขายอยู่นี่เลย คันได้ 40 บาท อยู่บ้านเฮาบ่ฮอด เต็มที่ 25 บาท ใส่รองเท้า อีหล่าจะถอดให้หยังลูก อ๋อ เสาใหญ่ เอาไปขายเลย ได้เงิน อยู่บ้านเฮาบ่ได้ราคานี้
กุดจับบ้านไผเขาก็ปลูกเนาะ เขาก็ออกมาขายอยู่สัก 5 บาทเท่านั้นล่ะ
กูว่าสิขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสองคนเลยนะ มาเที่ยวบ่อน้ำผุด แล้วก็มาแวะเบิ่งอันสวนอินทผลัมตายาย อีแม่เขาแล่นมานำ อยากมา ก็เลยได้เอารถใหญ่มา
เอ้า บ่ได้บอกเราบ่
บอก กูบอกว่าสิให้เจ๊ปายเฝ้าร้านให้ ไปนำ ไปนำ กูกำลังสิคิดฮอดหลาน ว่าซั่นเด้
ไม่พอหรอกคือมา
เอ้า สะเงอะสะงาเด้น่ะ บ่ได้ยินแล้วเด้น่ะ หูพ่อมึงน่ะ สิได้พาไปหาหมอน่ะ
ที่เบิ่งเนาะ
บอกก็บ่ฟัง
กิน KFC เนาะ
เขาขายยาง หิว อีหล่ากินข้าวไปมื้อนี้ลูก ไปเบิ่งดอกไม้แม่อีกแล้วบ่ เอ้ย อ๋อ ของไผก่อ ครู โอ้ย ครูคือมาใจดีแท้วะ ครู ครูชื่อครูหยัง ครูแหละ
ของค่ะ คุณครูเมตตา
อ๋อ คุณครูเมตตา โอ้ย มีแต่ของหล้าทั้งนั้นเลยอ่ะ ไผซื้อให้ลูก
แม่
ปาติโท เขาคือมีตังค์แท้วะ อ๋อ เอาเฮ็ดดีๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอานี่ไปขังมัน
อย่าไปแกล้งเขา นั่น ถ่ายวิดีโอ ร้อนไหมคะ กินน้ำไหม เหมือนเป็นเมนส์เลย